สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ วันนี้มาทำคลิปดวงการงานการเงินความรักให้กับชาวกรกฎประจำเดือนกรกฎาคม 2568 นะคะ ต้องอวยพรวันเกิด Happy Birthday ให้กับชาวกรกฎทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์ณรีนะคะ แล้วก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปนะคะ คิดสิ่งใดสมความปรารถนานะคะ เฮงๆปังๆ มั่งคั่งร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงนะคะ ความรักสดใสสวยงามนะคะ คิดสิ่งใดขอให้สมดังใจหวังนะคะ ชาวกรกฎ ค่ะ เราไว้เดี๋ยวนะคะ มาลุ้นกันต่อนะคะกับการอ่านดวงการงานการเงินความรักของคุณในช่วงเวลาของเดือนเกิดของคุณนะคะ กรกฎาคมนี้กันนะ โอ้ไพ่ขึ้นมาถือว่า ดีนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ครบก่อนนะคะ ชาวกรกฎ จะเปิดอีกชุดหนึ่งนะคะ มาดูกันนะคะ พลังงานตรงนี้จะเป็นยังไงบ้างนะ สำหรับวันที่ในการแบ่งราศีนะคะ จะแบ่งตามหลักของโหราศาสตร์ไทยนะ คลิกดูรายละเอียดได้ใต้ชื่อคลิปนี้นะคะ ใครอยากที่จะดูเป็นดวงส่วนตัวแอดไลน์เข้ามาได้ค่ะ ณรีลดา65 รายละเอียดค่าครูอยู่ภายใต้ชื่อคลิปนะ ส่วนตรงนี้เป็นการอ่านดวงโดยรวมค่ะ อาจจะตรงว่าไม่ตรงบ้างโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ อาจารย์ณรีจะอ่านตามไพ่ที่ขึ้นมานะคะ มาดูพลังงานใบแรกของชาวกรกฎกันก่อนนะคะ Foundation and Achievement นะคะ พลังงานของ ความสำเร็จนะคะ กับความหวังความตั้งใจอะไรบางอย่างที่คุณอยากที่จะทำนะคะ เหมือนกับมันไม่ได้ทำเพื่อตัวคุณเอง แต่ว่าอาจจะทำเพื่อครอบครัวคนที่คุณรักอยู่หรือเปล่านะคะ หลายคนอาจจะเหมือนกับว่าเก็บเงินเก็บทองก่อร่างสร้างตัวมานานแล้วนะคะ กรกฎาคมนี้นะคะ ซื้อบ้านใหม่รถใหม่ให้กับตัวเองให้กับครอบครัวให้กับคนที่คุณรักแล้วหรือเปล่านะคะ มีความสุขสมหวังอะไรบางอย่างเข้ามา หรือว่าการได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้งมาอยู่ร่วมกันกับคนรักนะคะ อยู่ร่วมกันกับพ่อแม่นะคะ หรือเป็นลักษณะของสิ่งที่คุณแบบหวังที่จะสร้างนะคะ อะไรที่เป็นสายรุ้งอันสดใสนะคะ ที่คุณตั้งความหวังไว้ คุณพิสูจน์ตัวเองให้เขาเห็นได้แล้วนะคะ ว่าชาวกรกฎคุณเจ๋งแค่ไหน คุณทำได้สำเร็จแล้วนะคะ โอใบได้ขึ้นมาปังมากนะคะ มาดูกันต่อนะ Accelerate Motion นะคะ แต่คุณยังมีกำลังใจนะคะ หลังจากที่ คุณได้ทำอะไรบางอย่างนะคะ เติมเต็มความฝันของคุณไปแล้ว มันยังมีความฝันต่อไปอีกนะคะ คุณกำลังมุ่งหวังนะคะ ว่าหนทางข้างหน้าในชีวิตของคุณเนี่ย มันกำลังเดินทางก้าวหน้าไปได้ด้วยดีนะคะ คุณอาจจะอธิษฐานขอพรนะ จากดวงดาว จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จากจักรวาลอยู่ก็ได้นะคะ เราเริ่มเห็นแสงทองส่องประกายเข้ามาแล้วดูสิ <laughs> นะคะ แสดงว่าในเรื่องของหน้าที่การงานของชาวกรกฎเองนะคะ ตอนนี้เริ่มมีความหวังเห็นทางสดใสนะคะ ทางที่คุณจะประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกแล้วนะคะ คุณกำลังเหมือนกับมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ มีความฝันที่สวยงามอยู่ใน ช่วงเวลานี้นะคะ ชาวกรกฎอะไรหลายอย่างที่คุณอาจจะเคยท้อแท้ตอนนี้กลับมามีความหวังกลับมามีกำลังใจมากขึ้นแล้วนะคะ เราเหมือนกับว่าต้องต่อสู้ต้องผ่านบทพิสูจน์มาให้ได้นะแล้วพอคุณผ่านมาได้เนี่ยคุณเข้มแข็งมากขึ้นนะคะชาวกรกฎ จักรวาลไม่ใจร้ายกับคุณเกินไปนะอาจารย์ว่าจะต้องมีสิ่งดีๆอะไรบางอย่างเนี่ยเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณแน่ๆนะคะขอเป็นพลังงานของคุณนะคะชาวกรกฎ Partnerships and Alliance นะคะพลังงานของความร่วมมือค่ะ น่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดีนะชาวกรกฎนะคะใครที่ตกงานอยู่จะได้งานใหม่นะคะได้ทำงานร่วมกับคนเก่งๆหรือเป็นลักษณะของใครที่ทำธุรกิจอยู่มี partner ทางธุรกิจเข้ามาแล้วนะคะเจรจาตกลงทางการค้าสำเร็จนะคะ ปิดดีลได้แล้วนะคะหรือเป็นลักษณะของประมูลงานได้แล้วหรือว่าใครที่หาลูกน้อง เพื่อนร่วมงานที่เก่งๆนะคะคุณจะได้คนนั้นเข้ามานะคะช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะสร้างงานให้ประสบความสำเร็จต่อไปแล้วนะคะหรือบางคนอาจจะเหมือนกับว่ากำลังเสนอโปรเจกต์อะไรบางอย่างนะทำฟรีแลนซ์นะคะตอนนี้น่าจะมีคนสนใจเข้ามาร่วมงานกับคุณนะคะมาเซ็นสัญญากับคุณแบบมากหน้าหลายตามากยิ่งขึ้นนะคะหรือการสร้างเครือข่ายอะไรบางอย่างที่ชาวกรกฎคุณกำลังพยายามทำอยู่นะคะกำลังได้รับการตอบตกลงแล้ว say yes กันแล้วนะคะจับมือร่วมกันพัฒนางานพัฒนาธุรกิจของคุณนะคะหรือขยับขยายรูทางการธุรกิจได้แล้วนะคะ มาดูพลังงานใบต่อไปนะคุณได้ The Hummingbird นะคะโอ้เป็นพลังงานของชาวกรกฎที่มันมีเรื่องราวของความมีอิสระอะไรบางอย่างที่กำลังเข้ามาชีวิตของคุณนะคะหรือเจ้านายนะคะลูกค้าไว้วางใจให้คุณทำงานได้อย่างอิสระขายไอเดียได้แบบ ไม่มีขีดจำกัดมากขึ้นก็ได้นะคะหรือเป็นตัวของคุณเองตอนนี้ปลดปล่อยความทุกข์ความรู้สึกท้อแท้สิ้นหวังอะไรบางอย่างได้แล้วรู้สึกมีอิสระในใจของตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ พลังงานใบต่อไปนะคุณได้น้อง The Corn นะคะน้องข้าวโพด โอ้สิ่งที่คุณทำนะกำลังผลิดอกออกรวงนะคะสวยงามมากๆนะคะผลงานอะไรหลายอย่างที่คุณกำลังสร้างสรรค์นะคะกำลังมีคนเห็นคุณค่ากำลังเป็นที่ต้องการของตลาดเป็นที่ต้องการของลูกค้าแล้วก็ได้นะคะเป็นช่วงเวลาที่น่าจะได้ชื่นชมกับความสำเร็จอะไรบางอย่างที่คุณพยายามสร้างมันขึ้นมาด้วยมือของตัวคุณเองนะคะปลูกพืชอะไรได้ผลแบบนั้นนะชาวกรกฎน่าจะเป็นช่วงเวลาที่มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณจริงๆนะคะพลังงานใบที่สุดท้ายนะ The Blade ไม่ใช่หนัง <laughs> ไม่ใช่หนังเรื่อง The Blade นะคะ เป็นมีดดาบนะน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ชาวกรกฎเองนะคะหลายคนเข้มแข็งมากขึ้นนะคะกล้าตัดสินใจมีความเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นนะคะมันทำให้พลังงานของคุณเนี่ยเข้มแข็งขึ้นมากๆในช่วงเวลานี้นะคะ หรือคุณผ่านอะไรบางอย่างมาแล้วนะคะ คุณกลายเป็นคนใหม่ที่เข้มแข็งขึ้นมากกว่าเดิมก็ได้นะคะ จิตใจเข้มแข็งแล้วก็กล้าตัดสินใจ มีความเป็นผู้นำ มีความเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นนะคะ เป็นกรกฎแบบใหม่ในเวอร์ชั่นที่สตรองมากๆ เข้มแข็งมากๆนะคะ แล้วคุณก็พร้อมที่จะก้าวไปกับความสำเร็จที่รอคุณอยู่นะ ว้าว พลังงานชาวกรกฎนะคะ เลิศมากนะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ กับเรื่องราวจากไพ่ทาโร่ค่ะ มาดูกันต่อนะคะว่าเรื่องราวของชาวกรกฎจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ มีไพ่ของ9ดาบค่ะ The Fool นะคะ โอ้พลังงานขึ้นมาดีนะ The Fool ขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วก็ The World ค่ะ ว้าว ไกลไปไหม มาดูกันต่อนะคะ มีไพ่ของเด็กถือเหรียญค่ะ แล้วก็สองไม้เท้าค่ะ มีไพ่ของราชินีดาบนะคะ จริงๆไพ่ชุดนี้อาจารย์ว่าก็สวยดีนะ <laughs> พอดำขับกับสีทองคือเด่นนะคะ 10ไม้เท้าค่ะ อ๋อ ความรักเป็น2ถ้วยนะคะ ว้าวเลย แล้วก็ราชินีไม้เท้าค่ะ 4ไม้เท้านะคะ แล้วก็มีไพ่ของ10ดาบนะคะ เมจิกเชียนค่ะ 3ไม้เท้าค่ะ โอเคเลยนะคะ พลังงานของชาวกรกฎในช่วงเวลาของเดือนกรกฎาคมนี้นะ จะรู้สึกว่าชาวกรกฎเองนะคะ หลายคนเนี่ย 9ดาบมันมีความเครียด มันมีความทุกข์นะคะ 10 ไม้เท้านะคะ อะไรที่คุณแบกไว้นะคะ ภาระหน้าที่การงานนะคะ หรือไม่แน่ใจบางคนมีภาระเกี่ยวกับพวก หนี้สินหรืออะไรบางอย่างหรือเปล่าที่ทำให้คุณรู้สึกหนักอกหนักใจมากๆนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ชาวกรกฎเหมือนกับมันมีโอกาสดีๆอะไรบางอย่างที่หยิบยื่นเข้ามานะ สี่ไม้เท้านะคะ ใครที่ตกงานอยู่สี่ไม้เท้าการเริ่มต้นใหม่นะคะ คุณจะได้เริ่มต้นงานใหม่นะคะ แล้วเป็นงานที่คุณอาจจะเหมือนกับ The Fool นะคะ บางคนอาจจะเหมือนกับมีอิสระในการทำงาน มีการขายไอเดียได้นะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นการเริ่มต้นงานใหม่ที่เป็นอาชีพอิสระอะไรบางอย่างก็ได้ แต่ว่าความเป็น Magician ตรงนี้คุณสามารถศึกษาเรียนรู้ คุณสามารถที่จะใช้พรสวรรค์อะไรบางอย่างที่คุณมีอยู่เนี่ยแก้ไขปัญหาไปได้นะคะ มันทำให้คุณ สามารถที่จะคลายในเรื่องของความกังวลอะไรหลายสิ่งหลายอย่างไปได้นะคะ อะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณเหมือนกับ แบกรับเอาไว้นะคะ มันมีลู่ทางอะไรใหม่ๆเข้ามานะ สองไม้เท้านะคะ การงานที่อาจจะเหมือนกับมีอาชีพเสริมมีอะไรเข้ามารองรับนะคะ หรือความเป็น The World นะคะ การที่ชาวกรกฎคุณกล้าทำอะไรใหม่ๆ ไปอยู่กับสังคมใหม่ๆ เจอเพื่อนใหม่ๆนะคะ คนใหม่ๆอะไรบางอย่าง หรือเริ่มงานออนไลน์อะไรบางอย่างเนี่ย มันทำให้ชีวิตของคุณเนี่ย The Fool มันมีอิสระมากขึ้นนะคะ ได้ก้าวพ้นออกจากขอบเขตอะไรบางอย่างที่คุณเคยแบบไม่กล้าเดินออกมาจาก ขอบเขตเดิมของคุณนะคะ คุณอาจจะเหมือนกับ The World มีโลกใบใหม่ที่ทำให้คุณเรียนรู้ได้ สังคมใหม่ที่ทำให้คุณมีช่องทางอะไรบางอย่างในการที่จะทำงานหาเงินนะคะ หรือเป็นลักษณะของคุณเปิดตัวเองมากขึ้นแล้วทุกคนได้เห็นแววนะคะ ได้เข้ามา support เข้ามาช่วยเหลือทำให้คุณได้แสดง ฝีไม้ลายมือความสามารถของคุณนะ Magician ให้เป็นที่ประจักษ์อะไรบางอย่างได้นะคะ หลายคนเนี่ยถ้าไม่ใช่การได้งานใหม่มันอาจจะเป็นลักษณะของการเริ่มทำหน้าที่อะไรใหม่ๆในช่วงเวลาของเดือนกรกฎาคมนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่ามันเป็นการเริ่มหน้าที่ใหม่ๆที่ Magician คุณยินดีที่จะเรียนรู้คุณ happy ที่จะทำมันนะคะ The Fool นะคะ หรือคุณรู้สึกว่า มันก้าวข้ามขีดจำกัดอะไรบางอย่างของตัวคุณออกมาได้แล้วในการที่คุณได้ทำสิ่งใหม่ๆที่มันท้าทายตัวคุณมากๆในช่วงเวลานี้นะคะ พลังงานของราชินีดาบนะคะ คุณกลับมามีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นนะคะ ว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันกำลังสร้างผลตอบแทนที่มั่นคงสองไม้เท้าให้กับคุณมากขึ้น อะไรที่ คุณเคยเหมือนกับไม่เชื่อมั่นในตนเองอะตอนนี้มันมี2ถ้วยนะ คนที่เข้ามาเห็นถึงความสามารถเห็นถึงศักยภาพของคุณแล้วก็พร้อม support คุณนะคะ ให้ไปสู่ความก้าวหน้าในหน้าที่การงานของคุณมากกว่าเดิมนะคะ ราชินีไม้เท้าอาจจะเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะคะ หรือเป็นคนที่เล็งเห็นในความสามารถของคุณนะคะ แล้ว สิ่งที่คุณกำลังพยายามทำเนี่ยมันเหมือนกับ คุณกำลังวางแผนต่อไปนะมันมีความสำเร็จอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นแล้วนะคะการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างไปสู่ความสำเร็จที่ไปใน step ต่อไปของชาวกรกฎนะคะ อาจจะมีเข้ามาภายใน3เดือนนี้แล้วนะคะอะไรที่คุณเหมือนกับหวังตั้งใจรอคอยไว้นะคะในเรื่องการเรียนการงานในเรื่องธุรกิจของคุณนะคะ3เดือนนี้คุณจะสามารถที่จะปิดจ็อบได้ทำให้มันสำเร็จลงได้แล้วนะคะพลังของ The World ด้วยอาจารย์ว่าบางคนอาจจะมีคนช่วยโปรโมทนะคะร้านค้าธุรกิจของคุณนะคะหรือคุณมีช่องทางออนไลน์อะไรบางอย่างที่โปรโมทความสามารถของคุณรู้นะคะ หรือมันมีลักษณะของ Magician นะคะคุณเรียนรู้อะไรใหม่ๆในโลกออนไลน์หรือเปล่าสร้างตัวตนได้เป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วมันสร้างงานสร้างเงินสร้างโอกาสใหม่ๆให้กับคุณมากขึ้นนะคะในช่วงเวลาของเดือนกรกฎาคมนี้นะ ไพ่การเงินไม่ขึ้นเดี๋ยวอาจารย์ขอเปิดนะคะ ไพ่การเงินให้กับชาวกรกฎกันบ้างนะคะว่าการเงินของคุณจะเป็นยังไง หนึ่งไม้เท้าการเงินกลับมาตั้งต้นใหม่นะคะวางแผนใหม่ตั้งหลักใหม่ได้แล้วหรือบางคนปลดหนี้ปลดสินได้แล้ว The Fool แล้วก็หนึ่งไม้เท้านะคะ หมดหนี้หมดสินแล้วนะก็กลับมา วางแผนนะคะในเรื่องการเงินของคุณให้ รอบคอบนะคะให้เหมาะกับสถานการณ์เศรษฐกิจในช่วงนี้การเงินของคุณกลับมาเป็น3เหรียญนะคะอาจารย์ว่าหลายคนที่อาจจะทำธุรกิจหรืออะไรบางอย่างแล้วมันติดขัดอยู่นะคะการเงินของคุณเนี่ยกลับมาหมุนได้ดีกลับมาเริ่มต้นใหม่กลับมามีผลกำไรที่มันเข้ามานะคะความเป็น3เหรียญตั้งหลักได้ในการทำธุรกิจนะคะหรือมันมีสินค้ามีโปรโมชั่นอะไรใหม่ที่คุณใส่เข้าไปแล้วมันทำให้ยอดขายรายได้ของคุณปังมากขึ้น หรือใครที่ตกงานอยู่นะคะหนึ่งไม้เท้าได้งานใหม่หรือได้อาชีพเสริมนะคะหรือบางคนที่ทำงานประจำอยู่ได้อาชีพเสริมแล้วได้เงินเข้ามามั่นคงมากขึ้นหรือบางคนได้มากกว่าเงินเดือนประจำหรือเปล่านะคะโอ้การเงินของชาวกรกฎนะคะ3เหรียญกลับมาดีแล้วนะคะใครที่รอลงทุนอาจจะมีจังหวะลงทุนอะไรใหม่ๆนะคะ3เหรียญ1ไม้เท้านะคะต่อยอดธุรกิจการงานการเงินของคุณให้มากยิ่งขึ้น ขอดูเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ Chariot โอ้แสดงว่ากรกฎพลังงานของคุณขึ้นมาเลยนะคะคุณกำลังเดินหน้าอยู่นะกับการสร้างรายได้สร้างผลงานที่เพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าบริการของคุณมากยิ่งขึ้นนะคะยังเป็นช่วงที่การเงินของคุณเนี่ยกลับมาขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะพลังงานของ Chariot ชาวกรกฎมาแล้วนะคะขี่ม้ามาทำงานหาเงินนะคะเดินหน้าเก็บเงินเก็บทองนะคะหรือ The World เงินอยู่ในอากาศนะคะกำลังจะขี่ยูนิคอร์นไปคว้ามันได้แล้วนะคะ โอ้กำลังเกี่ยวอะไรเนี่ยนะคะดวงจันทร์หรือเปล่านะคะ รู้ทางทางการเงินกลับมาดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแล้วนะคะชาวกรกฎ ทีนี้เรื่องสุขภาพของคุณนะอาจารย์ว่ามันมีไพ่ของดาบนะคะ10ดาบ9ดาบขึ้นมานะคะ ใครที่มีเกณฑ์ที่จะต้องผ่าตัดเนี่ยอาจจะต้องระวังนิดนึงนะคะต้องดูแลสุขภาพให้ดีไม่งั้นมีเกณฑ์ที่อาจจะต้องผ่าตัด10ดาบนะคะบางคนอาจจะเหมือนกับผ่าตัดที่ค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะเพราะนั้น ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะอย่าปล่อยให้10ไม้เท้าอาการมันมาจนถึงลิมิตแล้วนะคะอารมณ์แบบนี้มันจะยิ่งทำให้อาการของโรคมันต้องไปเสียการรักษาไม่ได้แล้วนะคะส่วนใครที่กำลังวางแผนในการดูแลสุขภาพของคุณนะคะ4ไม้เท้า3ไม้เท้า2ไม้เท้านะคะจะมีเกณฑ์ในการแก้ไขปัญหาสุขภาพตรงนั้นได้นะคะอาจารย์ดูเพิ่มให้นะคะในเรื่องสุขภาพของชาวกรกฎ มีไพ่ของราชินีเหรียญโอ้หลายคนมีเกณฑ์ต้องซื้อประกันสุขภาพด้วยหรือเปล่านะช่วงนี้มีเกณฑ์เสียเงินเรื่องสุขภาพหรืออย่างน้อยซื้อวิตามินซื้ออะไรมากินนะคะ6ดาบนะคะ หรือบางคนมีเกณฑ์ที่ ต้องไปเช็คไปตรวจสุขภาพกันแล้วนะคะ ตรวจทุก6เดือนหรือเปล่านะสำหรับบางคนนะคะ โอ้บางคน เด็กถือถ้วยนะคะมีเกณฑ์ต้องไปตรวจอะไรที่เกี่ยวข้องกับพวกชิ้นเนื้อนะคะเนื้อเยื่อนะคะหรือเป็นลักษณะของไป check up อะไรบางอย่างเคยผ่าตัด ก้อนเนื้อออกไปแล้วนะคะคอยไปติดตามอาการอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่านะคะแต่ว่า6ดาบยังอยู่ในช่วงเวลาของการดูแลตัวเองนะคะหรือการ follow up อะไรบางอย่างนะคะน่าจะยังไม่มีอะไรที่ถึงกับต้องน่าเป็นห่วงนะคะสารกฎนะยังไงก็ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ ส่งกำลังใจไปให้นะคะ โชคลาภเดี๋ยวอาจารย์เปิดให้ใหม่นะโชคลาภของชาวกรกฎมีเกณฑ์ที่จะมีไหมนะ โชคลาภมีเดทด้วย <laughs> คุณอาจจะได้โชคลาภจากเลขคนตายนะคะจากข่าวอุบัติเหตุนะคะหรือจากคนใกล้ตัวนะคะที่เสียชีวิตนะคะเลขฝาโลงเลขอะไรนะเดทนะคะเกี่ยวกับความตายจะถูกนะคะ มีไพ่ของ8ถ้วย5ดาบนะ มีไพ่ของ5ถ้วยนะคะ แต่โชคของคุณอาจารย์ว่ามันอาจจะไม่ถึงกับโชคใหญ่นะคะเหมือนกับมันมีอุปสรรคเข้ามาขวางนะ มีไพ่ของ Justice นะคะ ซื้อไว้บ้างก็ได้นะคะอาจจะเป็นลอตเตอรี่นะคะออนไลน์หรือเป็น ลักษณะของถูกในแง่ที่ Justice จะซื้อเก็บไว้ก็ได้นะคะเช่นถูกอะไรอะสลากธกส.สลากออมสินอะไรบางอย่างนะคะมีเกณฑ์ที่จะถูกนะคะรางวัลที่5หรือเปล่านะ5ดาบ5ถ้วย ยังดียังมีลุ้น <laughs> นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะกับเรื่องราวความรักของชาวกรกฎกันนะคะ เดี๋ยวอาจารย์เปิดไพ่ให้นะความรักของชาวกรกฎจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอไล่ไปที่สถานะของคนโสดก่อนนะ คนโสดชาวกรกฎนะคะ ราชาถ้วยนะ โสดแบบหล่อๆสวยๆกันเลยนะคะ โสดแบบเนื้อหอมด้วยนะ เป็นที่ปรึกษาหัวใจให้คนนู้นคนนี้หรือเปล่า <laughs> แต่ว่าเรื่องของตัวเองเนี่ยไม่รอด <laughs> นะคะ 6ไม้เท้าด้วย เอ๊ะยังไง จะมีข่าวดีเข้ามาหรือเปล่านะ คนโสด ว้าว 4ไม้เท้า มีเกณฑ์ที่จะได้เจอข่าวดีนะคะ เมื่อกี้ในพื้นดวงไพ่ความรักเป็น2ถ้วย มีเกณฑ์ได้เจอคู่แท้นะคะ เด็กถือถ้วย โอ้ แต่คุณอาจจะได้เจอคนที่อายุน้อยกว่าคุณเยอะๆเลยก็ได้นะคะ ราชาถ้วยกับเด็กถือถ้วยนะ มีไพ่ของ8ถ้วยนะคะ หรือเป็นคนที่เคยเจอกันไปแล้ว แล้ววนกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ มีไพ่ของ9ไม้เท้าค่ะ แล้วก็3ดาบนะคะ 2ถ้วย โอ้โห หรือคุณเจอแบบคู่กัดหรือเปล่า 3ดาบ ตอนแรกเข้ามาอาจจะไม่ค่อยถูกกันนะ แต่เหมือนกับพอรู้จักกันไปรู้จักกันมาแล้ว 2ถ้วยกลับดูเข้าอกเข้าใจกันเห็นใจกันก็ได้นะคะ มันเป็นอารมณ์แบบนี้นะคะ คนโสดนะ หรือมันเป็นความรักที่ชาวกรกฎคุณไม่ได้คาดหวังก็ได้นะ เหมือนกับอยู่ดีๆเข้ามาแล้วแบบไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ หรืออาจจะวนกลับมาเจอกันโดยที่คุณก็ไม่ได้คาดหวังก็ได้นะ สำหรับความรักของคนโสดนะ แต่ว่า2ถ้วยเมื่อกี้ที่อาจารย์ว่าคุณก็ได้อีกครั้งหนึ่งในไพ่คนโสดนะ แสดงว่าคุณอาจจะมีเกณฑ์เจอคู่แท้นะ แต่3ดาบอาจจะเป็นลักษณะของคู่ที่เคยมีปัญหากันหรือ เคยเลิกลากันไปแล้วกลับมาคืนดีกันก็ได้นะคะ หรือ3ดาบเป็นคู่กัดกันมีความขัดแย้งกันแล้วได้มาพัฒนากลายเป็นความรักความเห็นใจนะคะ จากคู่กัดเป็นคู่รัก <laughs> ก็ได้นะคะ ชาว คนโสดชาวกรกฎ เดี๋ยวมาดูกันต่อกับสถานะของคนที่มีคู่นะ เดี๋ยวไว้ถ้ามีเวลายังไงเดี๋ยวอาจารย์ ทำคลิปเจาะลึกให้อีกทีหนึ่งนะคะ คนที่มีคู่นะคะ เป็นไพ่อัศวินถ้วยนะคะ ออร่าของชาวกรกฎมาแรงนะ ขอเป็นอัศวินถ้วยนะคะ มาแบบสวยๆหล่อๆน่ารักกันเลยทีเดียว ราชินีเหรียญนะคะ เป็นพลังงานของชาวธาตุดิน มังกรพฤษภกันค่ะ แล้วก็เป็นไพ่เฮอร์มิตนะคะ พลังงานของชาวลัคนาราศีกันนะ มีไพ่ของราชาไม้เท้าค่ะ สเตรนนะคะ แล้วก็เมจิกเชียนค่ะ มีไพ่7ดาบค่ะ Wheel of Fortune นะคะ โอ้พลังงานขึ้นมาดีนะ ว้าว The Sun ด้วยนะคะ มีไพ่สี่ถ้วยค่ะ โอเคเลยนะคะ พลังงานความรักของชาวกรกฎที่มีคู่นะอาจารย์ว่าคู่ของคุณเนี่ย คุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนดีนะคะ คุณอาจจะเหมือนกับมีความเป็นห่วงเป็นใยเขาแอบส่องแอบคอยดูแลแอบส่งกำลังใจอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง ให้เขามาโดยตลอดก็ได้นะคะ ราชาไม้เท้าอาจจะเป็นพลังงานของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เขาเป็นคนสู้ชีวิตหรือเปล่า เป็นคนที่ทำงานหนักมากๆเลยหรือเปล่านะคะ เป็นราชาราชินีไม้เท้าที่ขยันขันแข็งในการทำงานนะคะ มีภาระหน้าที่ในการแบบว่าต้องดูแลรับผิดชอบงานค่อนข้างสูงก็ได้นะสำหรับคนคนนี้นะ แต่ว่าคุณชื่นชมในตัวเขานะคะ เขาดูเป็นคนที่เข้มแข็งนะคะ ปกป้องดูแลคุณได้ถึงแม้ว่าเขาอาจจะดู ไม่ค่อยมีเวลาให้คุณเท่าไหร่นะ แต่ว่าคุณเชื่อมั่นในตัวเขานะว่าเขาชัดเจนและเขาก็จริงใจนะคะ หรือเขาผ่านบทพิสูจน์อะไรมาบางอย่างแล้วที่ทำให้คุณมั่นใจนะคะว่าพลังงานของเขาเนี่ยเป็นพลังงานของคนจริง แล้วก็เข้ามาเพื่อที่จะ มาร่วมทุกข์ร่วมสุขกับคุณจริงๆก็ได้นะคะ ชาวกรกฎ คนนี้อาจจะเป็นคนไกลนะ หรือเป็นคนต่างจังหวัดต่างชาติเมจิกเชียนนะคะ เขาเป็นคนฉลาดมีไหวพริบที่ดีก็ได้นะคะ คุณ แฮปปี้ในการที่จะคุยกับเขา หรือเขามีลูกเล่นมีอะไรให้คุณได้ยิ้มได้หัวเราะตลอดเลยก็ได้นะคะ ความรักระหว่างคุณกับเขานะ Wheel of Fortune 7 ดาบ คุณอาจจะเคยแอบปิ๊งเขาแอบชอบเขามาก่อนนะคะ แล้วอยู่ดีๆเขาก็วนกลับมาหรือเขาก็เข้ามาคุยกับคุณเองก็ได้นะคะ Wheel of Fortune แล้วก็ The Sun นะคะ หรือคุณไปอธิษฐานขอให้ความรักระหว่างคุณกับคนเนี้ยมีโอกาสพัฒนา มีโอกาสเป็นจริง แล้วคุณสามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ได้ด้วยก็ได้นะ มันเป็นอะไรที่เหลือเชื่อมากๆในเรื่องราวความรักตรงนี้นะคะ คู่ของคุณเนี่ยกำลังผ่านพ้นอุปสรรคอะไรบางอย่างนะคะ สี่ถ้วย The Sun นะคะ ไปสู่ความรักที่มีความสุขสมหวังร่วมกันกำลังพร้อมนะคะ ที่จะเตรียมตัวมา ครองคู่อยู่ด้วยกันแล้วนะ พลังของ The Sun ที่ขึ้นมานะคะ บางคู่วางแผนการแต่งงานแล้ว แล้วก็ตอนนี้ กำลังมุ่งมั่นนะคะ ในการที่จะ สร้างเตรียมเนื้อเตรียมตัวอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง เพื่อที่ เป็นการใช้ชีวิตคู่ร่วมกันในอนาคตกันใกล้นี้ อาจจะภายใน4เดือนนี้แล้วก็ได้นะ ที่มันจะเป็นความรักที่เป็นจริงดังฝันของคุณนะ The Sun ที่ขึ้นมานะคะ พลังงานความรักขึ้นมาดีนะคะ ชาวกรกฎนะคะ คนที่มีคู่ขอให้เป็นพลังงานของคุณนะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะ กับเรื่องราว ความรักของคนที่สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ มีไพ่ของ5ไม้เท้าค่ะ9ถ้วยนะคะ เป็นไพ่ของ High Priestess ค่ะ แล้วก็6ถ้วยนะคะ 1เหรียญค่ะ แล้วก็4เหรียญนะคะ 1ดาบค่ะ แล้วก็ The Moon นะคะ โอ้ เรื่องราวความรักของคนที่ความสัมพันธ์นะคะ ฉันว่า 5ไม้เท้า 9ถ้วย High Priestess นะคะ คุณรู้สึกเหมือนกับในความสัมพันธ์เนี้ย คุณเป็นแค่ตัวเลือกของเขานะคะ หนึ่งในตัวเลือกของเขาเท่านั้นนะคะ หรือคุณอาจจะรู้สึกว่าเขาเห็นคุณเป็นแค่ทางผ่านหรือเปล่านะคะ The Moon นะคะ พอเหงาก็ทักมาหรือเปล่านะคะ อารมณ์แบบนี้ไม่ต่างอะไรกับคนที่เป็นพี่ที่พักใจชั่วคราวของเขาที่พักพิงชั่วคราวของเขานะคะ 6ถ้วย แต่คุณก็ยังรู้สึกรักเขาอยู่นะ ถึงแม้ว่าความรักครั้งนี้มันอาจจะเป็นความรักที่มีความแตกต่างกันมากๆนะคะ แตกต่างเรื่องของอายุนะคะ อ่อนหรือแก่กว่ากันมากๆนะคะ เชื้อชาติศาสนานะคะ แต่คุณก็ยังรักเขาอยู่ดีนะ ความเป็น6ถ้วยนะคะ เป็นความรักที่ลึกซึ้งมานานแล้วนะ หรือเป็นลักษณะของคุณทุ่มเทเสียสละให้กับความรักครั้งนี้มากๆนะคะ เป็นสายเปย์คอยเทคแคร์ดูแลเขา ช่วงเวลานี้นะอาจารย์รู้สึกว่าชาวกรกฎเองนะคะ คุณรู้สึกว่ามันอาจจะต้องถึงเวลาที่คุณต้องตัดสินใจเลือกแล้วก็ได้นะคะ เพราะว่าคุณไม่อยากจมอยู่ในความเศร้าแบบนี้ต่อไปนะ เหมือนกับมันเป็นความรักที่ขมขื่นยังไงก็ไม่รู้นะ ชาวกรกฎนะคะ คุณจะต้องตัดสินใจเลือกแล้วว่าคุณจะต้องก้าวข้ามผ่านความรักที่เป็นทุกข์ตรงนี้ไปยังไงนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ดูบทสรุปให้นะคะว่าคุณจะทำยังไง ควรจะทำยังไงดี มีไพ่ของ10ถ้วยนะคะ 5เหรียญค่ะ แล้วก็3ถ้วยนะคะ เป็นไพ่ของ The Star นะคะ ชาวกรกฎ อาจจะว่าชาวกรกฎเองนะ คุณรู้สึกว่า คุณอยากที่จะมีครอบครัวของตัวคุณเองแล้วนะ 10ถ้วยนะคะ หรือถ้าเกิดคุณมีครอบครัวของตัวเองแล้ว แล้วคุณไปรักคนที่ โสดหรือมีเจ้าของเนี่ย มันเป็นรักสามเศร้าเนี่ย คุณก็ต้องกลับมารักครอบครัวของตัวเองดีกว่านะคะ หรือคิดที่จะมีครอบครัวที่เป็นของตัวเองดีกว่านะคะ ไม่ต้องไปง้อใคร ต้องไม่ ไปอยู่ภายใต้แบบไฮพิเทสนะคะ กินน้ำใต้ศอกใครนะคะ เพราะนั้นคุณเหมือนกับกำลังจะถอยออกจากความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะ เหลือแค่ความเป็นเพื่อน เป็น ความสัมพันธ์ที่เป็นทางการต่อกันนะคะ คุณต้องกลับมารักแล้วก็ดูแลตัวเองนะคะ สร้างเสน่ห์สร้างออร่าให้กับตัวเองนะ เหมือนกับเปิดใจที่จะเดินออกจากความรักที่ทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจกลับมารักตัวเอง กลับมา ทำให้ตัวเองดูโดดเด่นมีคุณค่าเพื่อรอความรักครั้งใหม่นะคะ ชาวกรกฎนะ จะมีเข้ามาไหมนะ ดูให้สิ เอ๊ยยังไงนะคะ ชาวกรกฎ ขอดูให้ต่ออีกนิดนึงนะคะ GM Page ว้าว มีนะ แต่ว่าคุณมีคู่นะ ชาวกรกฎ มีไพ่ราชินีเข้ามาแล้ว หรือราชานะ ถ้าคุณเป็น ผู้หญิง มีไพ่8ดาบค่ะ ว้าว The World คุณมีคู่นะ ชาวกรกฎนะคะ แต่ว่า8ดาบอะ อาจจะยังไม่รู้ตัวหรืออาจจะยังไม่ได้เจอกันนะคะ ถ้าเจอกันแล้วอาจจะยังไม่รู้ตัวก็ได้ The World นะคะ หรือเคยเห็นแล้วผ่านโลกออนไลน์นะคะ เห็น Facebook เขา Instagram เขาแวบๆเข้ามาก็ได้นะคะ The World เป็นคนไกลเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ ชาวกรกฎ คุณน่าจะมีคู่ที่รอคุณอยู่นะคะ หรือรอที่จะได้มาทำความรู้จักอะไรกันบางอย่างหรือเปล่า เพราะ8ดาบคือถูกบลายไว้ อาจจะยังไม่ได้รู้จักกันนะคะ อารมณ์แบบนี้ก็ได้ แสดงว่า ถ้าใครที่ เหนื่อยเหลือเกินนะคะ กับความรักที่มัน ต้องปิดบังซ่อนเร้นนะ แสดงว่าคุณลองกลับมารักตัวเองดีกว่านะ ยังมีคนดีๆที่รอคุณอยู่นะคะ ยังไงก็ส่งกำลังใจไปให้กับชาวกรกฎทุกท่านเลยนะคะ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ